บัดนี้จังซี่เนี่ยเฮาเฮ็ดขึ้นมาเฮาก็ถ่ายได้เลย นี่แหละที่เฮ็ดเป็นเฮือนไว้เฮ็ดไปถ่ายหนังอย่างเดียว
ทิศ
นั่ง
มื้อนี้นี่ มาคุยกับผู้กำกับเพิ่น สิเอาเท่าใดก็ค่าตัว
แล้วแต่สิให้
โอ้ แล้วแต่สิให้
คือใจดีนะดารา
แล้วแต่สิให้ แต่เก่าเขาจ้างเท่าใด มันต้องมีแต่เก่านำเด้
เออ ผู้ให้ก็ให้บ่เป็นแน่เนาะ
เออ
เก่าเนาะ
เพิ่นต้องอยากฟังนำนะ
เก่ากับพันหนึ่งละ
บ่ เนี่ย มื้อวานนี่คือว่า 200,000 ซั่นน่ะ ฉากเดียว
เอามาใส่ 20,000 มาให้ขึ้นไปหลายคนตอนนี้แล้วเนี่ย
เออ โอ้ มึงเสียใจบ่บาดนี้ เพิ่นคิดไว้ว่าสิให้ 20,000 แหม ฉากเดียวแหม
เออ เอาพันเดียวนึงบ่ ดีแล้ว
เพิ่นเขียนบทไว้เรียบร้อยแล้ว ข่มขืนควายน้อย <laughs> เอาอยู่บ่พันเดียว
เอาอยู่บ่เนี่ย
ซื้อยักษ์
เอาอยู่บ่ 1,000 อ่ะ
เวยตังค์ไหนคือใจตังค์เลย
1,000 เอาอยู่เนาะ
ว่าให้กระสีคนยังมากสีคนมันเถียงกันนะ ฟังบ่ปากเด้ เนาะ เอาตัวเนาะ
โอ้ย บ่ปากก็คือข้านเกี่ยวหญ้าให้กิน
ซื้อมาก็ลงให้มันก็เอาละ
อาจารย์ใหญ่ซื้อแล้ว
อาดมึงเนี่ย
หยังนะแม่
ปลาเข็งหน้า
มีไข่พร้อมบ่
บ่มีไข่แต่ว่าท่าทาง
คิดว่า
คิดว่าก็เลยแซ่บ ว่ากินไข่ปลาเข็งหน้า กับอันนั่นเอาตัว อุปมาอุปไมยเอาตัว
ทั้งญี่ปุ่น ทั้งญี่ปุ่น ทั้งหอย ทั้งปลาเข็ง ทั้ง
แม่
อ๋อ
ปลาเข็งหน้าหาใส่กินใส่ได้วะ
แม่ อาทิตย์หน้า อาจารย์วุฒิเพิ่นว่าสิพาแม่มานอนอยู่พี้ แม่สิมา มาบ่
ถอดใจแล้ววะ มีแต่ขอนๆ อยู่หมดปีแม่ ใกล้ไปจานวุฒิ
ใกล้แล้ว
เขาขอนๆ ไปแล้วแม่ ขอนๆ แล้วนี่ เออ เลี้ยวโค้งนี่ก็แม่นล่ะ หลายโค้งล่ะ
จักบาทแน่แม่
สายัณ
จักบาทดู
ถอดใจแล้วสายัณเด้อ หาแดกดาก
นั่น
โอ้ย หาตำตับตำปอด
เออ มาเฮ็ดไว้ไกลโพดมันบ่
เฮ็ดไกลก็ เอาเหลียวเบิ่งอยู่ในโทรทัศน์มัน โอนอยู่ในโทรศัพท์มันคือบ่ไกลปานนี้ซั่น
ติดทางดำเหมือนเดิม
เออ เนี่ย ติดทางดำเด้
บัวแก้วพาผมแล่นตาม GPS ไปพุ่นแหม
เออ
เกือบมันฮอดผาขาวแหม
ความจริงอยู่
แม่น เห็นรถอีสายัณแบบว่ามันเปื้อนอยู่ก็เลยพาแล่นไปเล่นยาบักตอยนิดนึง
เต็มๆ เลยยางบักตอยว่าหั่นเนาะ อยู่เลาะโรงเรียนแหม
โอ้ย
ตอนแรกอีแม่เห็นรูปอาจารย์วุฒิอัพเฟซนะ
เออ
เพิ่นก็เว้า
งามหลาย
ตลอดเด้ จะมาถ่ายหนังอยู่นี่จะมานอนบ้านอาจารย์วุฒินะ
ได้
เพิ่นว่านะ
ได้บอก <laughs> ได้บอกโชคตลอด
อันดีๆเพชรแต่บ่ต้องจองดอกว่าซั่นแม่จะมานอนบ้านอาจารย์วุฒิไปแล้วว่า
ได้ยินอาจารย์วุฒิบอก
โอ้ยมันมาฮอดแล้วแม่โอ้ยหาแดกดักเอ้ยกูคิดผิดตัวนี่วะ
นี่ล่ะ คือการเฮ็ดไว้ทงจังซี่นี่เบิ่ง location โลดดำนาอย่างเดียวได้แม่บัด
หนังนี่จากหนังนี่
หนังนี่แม่ต้องได้ดำนานะ
ทำท่าจ้างเฮามาทำท่าบอกเฮามาว่าเรื่องนั้นเรื่องนี้
เออบาดมาแล้วเด้
เฮาดำนาแล้วก็ฉากดำนาได้ยายแดงก็สิว่าซั่นตัวเนาะ
เออ
เฮาสิเว้าได้บ่บาดเนี่ย
บ่แล้ว
เอ้ยหาปราสาทแล้วเนี่ย
มันผู้กำกับ
กลับเองก็บ่ได้ไกลหลายอยู่
เออ
ห่วยแต่ความเคลียร์เขาหลงกับตาหนึงก็บ่หลงปานนี้เด้นี่จักสิเมียถือคือบ่เด้
ว้ายเนี่ยเขาเอิ้นนะเนาะนับหมอนรถไฟ
เออ
สมัยอาจารย์วุฒิย่างไปขึ้นรถอยู่ปากทางนะครับ
9 โล
9 โลนะ
ย่างไป9 โล
อย่างไปเรียนหนังสือ
จนได้เป็นครูนก็
เรียนครับ
ความภาคเพียรบ่แล้วแม่เราด่านแล้ว
ผักอีหยังคือมาหายไวแท้
พูดบ่
จ้า
อยู่ข้างหลังหมดนะพี่
บ่แล้วผู้ใดว่าแม่นผู้ใดกินสันได้ว่าน่ะ
เขายกนี้เขายกนี้
กินพี่เลือกพี่ลำเด้อ
พูนเพิ่นเอาไปเสี่ยงไปทางพูน
มีคนกินแล้วก็ไปเสี่ยงไว้
แม่ตกใจ
บ่เอา
แล้วซิมนะซิมนะ
ผู้ใดแต่ว่ามันคนกิน
กินได้บ่เนี่ย
แซ่บ
อืม
โอ้ยแซ่บได้พี่น้องเอ้ย
เห็ด
เด็กนะ
เห็ดผอ
พอ
แซ่บอยู่ครับไม่ใช่แน่แซ่บ
เห็ดผอกับบักหอยซ้ำกันไหมจักสิหลงกินอันไหน
กินมันกินครั้งแรกมันเด็ก
ตาบ่เห็นหงปานใดน่ะ
อย่าว่าตาไว้เห็นห้อง
นี่ล่ะ
โอ้ยตามืดมืดจนแจ้งจน
เฒ่าแล้ว
แจ้งเลยเว้ย
ลื่นเนาะ ลื่น
อายันผมก็เลยเคยได้แซ่บไปเดียวไม่ต้องเมียเพิ่นได้
เออมันได้มาหลายปานใดก็บ่ได้จักเที่ยเป็นผู้เซ็นให้ซื่อบัดสุดท้ายมันเขาได้
พวกอัน
เก็บไปอยู่ครับ แต่ว่าเก็บไปดีโพด
เออเก็บ
ข่าวว่าขอเงินไปซื้ออีหยังก็ไอติมเดียวว่าหั่น
ซื้อไอติม
จักบาท
5 บาท
เฮ็ดตรงไหนครับจังค่อยได้
พี่เดี๋ยวให้มาคุ้มอาจารย์บุญไปค้ำให้
เอาพูดที่7ที่8พุ่นเดียว
พี่แล้ว
ไอติมไม่ได้คำเลยบ่
ได้ค้ำเนอะ
5 บาทเดียว
5 บาทนี่แล้วมันสิถ่ายอีพอตัวถ่าหาคนมาค้ำอยู่หั่น
เขาบอกว่าไว้ใจแล้วจะน้องเมียยังเอา
นั่นโอ้ยเสียหมองนี่ได้บัดนี้
เว้าสู่แม่ฟังแน่ว่าเขาซ่าหรือว่ามันความจริง น้องเมียนั่นน่ะ
กะ
แม่สงสัย
บ่ล่ะ บ่ให้แม่ฟังดอก มันเป็นแนวบ่ดีปานใด มีจก
นั่นก็คือเรื่อง
เออ
บ่แล้ว เรื่องจริงอีหลีนี่ล่ะแม่
อ้าว บ่แม่นคลิปเด้
บ่แล้ว เรื่องจริงเลยแหละ
นี่ ได้ฟังคำจากปาก บ่มีผู้ใดเว้าตรงเท่าเมียเลย
บางอย่างเรื่องจริงเลยมาเล่น
แม่อย่าไปเชื่อเขาเด้อ เขาหาเรื่องลูกเต้า ติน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 
เอา คันแม่นอีหลีก็เอาน้ำมาให้อีแม่ด้วย
เนาะ โค้กเนาะแม่ เอาไว้ส่ำนี้ละบัดนี้ ได้ถ่ายอีแม่กินข้าวแล้ว